สี่วิธีเพิ่มพลังดึงดูดรวยเร็วสิบเท่า พบกับโค้ชนุชมั่งคั่งค่ะในเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตวันนี้โค้ชนุชมีสี่วิธีดีๆในการเพิ่มพลังดึงดูดรวยเร็วนะคะสิบเท่าซึ่งโค้ชนุชได้มีโอกาสนะคะไปอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งเขาแนะนำได้ดีมากๆเกิดบทเกิดนำของเขาเนาะเขาก็จะบอกว่าวันนี้ค่ะ เอ่อมนุษย์เราเนาะเราก็จะแบ่งเป็นหลายกลุ่มมากคนรวยคนจนคนปานกลางเนาะแต่ละฐานะอะค่ะเขาก็จะเลือกอยู่ในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะกินเที่ยวช็อปเนาะเขาก็จะเลือกสถานที่ที่เหมาะกับเขาอ่าเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้สิ่งที่เขาแนะนำสี่วิธีวันนี้เนาะ จะบอกว่ามันคืออะไรแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าเฮ้ยทำไม เขาบอกว่าวิธีแรกเนาะถ้าเกิดคุณต้องการเพิ่มพลังดึงดูดนะ อยากรวยเร็วสิบเท่านะคุณจะต้องไปเดินห้างหรูนะเดือนละหนึ่งครั้งห้างที่ เศรษฐีห้างที่คนรวยเขาไปเดินกันนะทุกคนเออไปช็อปเสื้อผ้าหรูๆไปเออไปช็อปของแพงๆอย่างเงี้ยคุณจะต้องไปเดินเดือนละหนึ่งครั้ง นะเพราะอะไร เพราะอะไรแต่ละพื้นที่ทุกคนเข้าใจไหมแต่ละพื้นที่มันจะมีพลังงานของคนรวยอยู่ทุกคนเข้าใจป่ะถ้าเกิดคุณไปเดินสถานที่รวยอ่ะคุณก็จะไปอยู่ในพลังงานหรือไปอยู่ในสถานที่เนาะที่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันทำให้ข้างในเราเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยคนรวยเขาแบบเขาอย่างนี้หรอเขามีความพรั่งพร้อมขนาดนี้หรอ เออเพราะฉะนั้นไปเสพไปเสพมันทำให้เราเห็นแต่สิ่งที่คนรวยเสพความสวยงามเสพของหรูของแพงอ่ะมันจะทำให้เราเริ่มและเริ่มอยากที่จะเป็นคนรวยและเห็นอ๋อชีวิตการเป็นคนรวยมันเป็นแบบนี้หรอ นี่ทุกคนแล้วอะไร สิ่งที่ เดี๋ยวจะไปบอกทีหลังนะช่วงสรุปนะทุกคน ติดตามนะว่าเฮ้ยทำไมต้องไปเสพแบบนี้เพราะอะไร ไปสร้างแบบนี้เพราะอะไรอย่างที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการที่เขาบอกว่าให้เราอะ ไป เข้าไปลองรถเนาะที่เราต้องการในโชว์รูมเดือนละหนึ่งครั้งทุกคน เข้าไปนั่งดูซิไปเอาตูดถูเบาะดูซิว่ามันเป็นยังไงเอามือไปลูบพวงมาลัยดูซิไปดมกลิ่นใหม่ของรถดูซิรถที่เราชอบอ่ะมันเป็นยังไงเดือนละหนึ่งครั้ง และวิธีที่สามก็คือให้เราอ่ะไปพูดคุยเนาะกับคนเก่งคนรวยคนสำเร็จ อ่าคุณก็จะได้วิธีการเนาะของคนรวยคนสำเร็จและอะไรวิธีที่สี่ก็คือในเรื่องของการให้คุณซื้อเสื้อผ้าหรูๆแพงๆใส่ทุกคน อ่า สี่วิธีแล้วนะก็จะมาแนะนำอะไรเวลาที่อะไรเราใช้สี่วิธีนี้ทุกคน จิตใต้สำนึกของเราเขาจะจดจำเขารู้เขาคิดเนาะว่าเราเนี่ยคือต้องบอกว่าจิตใต้สำนึกของเราเนาะเขาไม่รู้หรอกว่าเราชอบ เราชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่เขาใช้อะไรจับความรู้สึกเนาะถ้าเกิดเราไปเราไปที่นี่บ่อยๆเราชอบแบบนี้เนาะเขาก็จะส่งเนี่ยดึงดูดส่งโอกาสส่งสถานการณ์อะไรดีๆให้เราอ่ะเพื่อสนับสนุน support ให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการมันก็เลยทำอะไรจะทำให้เรารวยเร็วทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ เวลาที่คุณน่ะต้องการอะไรต้องการสิ่งไหนทำไมเขาถึงบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องไปไปเสพสิ่งนั้นคุณจะต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นพื้นที่นั้นเพราะสิ่งนี้ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะสี่วิธีนี้นะต้องการดึงดูดเนาะแล้วก็ได้ความรวยเพิ่มสิบเท่าเนาะหนึ่งไปเดินห้างหรูที่เศรษฐีเขาเดินกันเดือนละหนึ่งครั้งสอง ไปโชว์รูมรถเนาะไป ไปนั่งไปไปลองขับดูเนาะไปลูบพวงมาลัยดูนะในรถแบบที่คุณต้องการนะเดือนละหนึ่งครั้ง สามก็คือพูดคุยเนาะกับคนเก่งคนสำเร็จคนรวยเราจะได้พลังงานเราจะได้ mindset ดีๆนะวิธีการดีๆทางลัดที่จะสร้างความรวยให้กับเราเร็วขึ้นสี่ก็คือการแต่งตัวเนาะการแต่งตัวใส่เสื้อผ้าหรูๆแพงๆนะมันจะทำให้เรามั่นใจเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นคนที่รวยจริงๆมันเสริมความมั่นใจเพราะฉะนั้นนำสี่วิธีนี้ไปใช้ จะทำให้คุณ รวยเร็วดึงดูดเร็วเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะเรามีเสิร์ฟที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตและก็ช่องทาง YouTube อีกหนึ่งช่องทางนะไปติดตามนะจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์และแบ่งปันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ